เศรษฐีดังๆ สาธุสาธุสาธุโอ้โหข้างหน้านี่เสียงแจ่มมากเลย นะ
ครับก็กราบสวัสดีกราบสวัสดีแฟนคลับ
เออ
แล้วก็นมัสการหลวงปู่ศิลานะครับ ผมดิวธีรภัทรนะครับ อ่าเป็นหนึ่งในนักแสดงคายอ้อนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ได้มาจังหวัดกาฬสินธุ์นี้นะครับ ปกติผมก็ทำบุญอยู่แล้วนะครับ ได้มาเจอหลวงปู่ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่มาอยู่ในที่นี้นะครับ เป็นมหาเศรษฐีทั่วหน้านะครับสาธุ
สาธุ ครับ เอาว่ามันแล้วสิร้องเพลงบ่แม่ เอาถึงคิวน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเอาแนะนำตัวนิดนึง
กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาจ้ะแล้วก็สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะได้อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ
อีหลาผู้น้อยยืนซะเป็นอย่างหลวงปู่อนุญาตให้ลูกหลานยืนเนาะเอายืนซะอัน แฟนคลับอยากเห็นแม่แห้งผู้น้อย ยืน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 ถวายเสียงได้ยืนได้ว่าเป็นอย่างดอก
ยืนได้
เออยืนได้อยู่ ก็ยืนรวดเอออนุญาตหลวงปู่อนุญาตลูกหลาน
เวิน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 หนาวสะบัดอยู่ทั้งหานบ้านคิงอายผู้สิริงใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้องน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังสาทลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตัวลาอายจังมักอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา อยากเศร้าลำคืนเมื่อบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แหงไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลฟูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องขอละน้องคอยทาอยู่เงินมาอยู่ แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอาย นางลานางลาลืมอายเขาบอกหวังไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางเป็นหักชายตายเป็นพี่น้องกะสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกะสิก้นเขียดเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องเป็นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอย ให้คืนคงเอ
บกมือดังๆโอ้